สวัสดีค่ะมาพบกับวาหวานพาเพลินนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วาหวานพาเพลินก็มากับแสงเดือนนะคะ
ใช่ค่ะพี่
วันนี้แสงเดือนก็จะพาวาหวาน
จะพา มาดูตาลุง
ไป ตะลุง
ตาลุงที่รอบที่แล้วที่มากับวาหวันเหมือนกันแต่ว่าไม่เจอเขารอบที่แล้วก็มีแต่กระต๊อบร้างนะซึ่งไม่เห็นใครเลยแต่ตาลุงเนี่ย เห็นพี่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาเอ่อให้ไปดูในช่องพวกหลายๆช่องนะเขาเป็น
อืม
คนทำพิธีกรรมพิธีกรรมอะไรบางอย่างแล้วก็เหมือนเป็น คนไม่ดีอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากมาดูว่ามันจริงอย่างที่พี่ๆเอ่อพี่พี
อืม
เอฟ ซี คอมเมนต์มาไหมวันนี้เราก็ขอมากับเพื่อนสองคนนะเราไม่ได้มาคนเดียวนะก็มาดูให้เห็นกับตาว่ามันจริงหรือเปล่าว่ารอบที่แล้วเรามาเราก็ไม่เจอใครนะพี่ๆเจอแต่กระต๊อบนะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันพี่ๆฝากพี่ๆช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
ค่ะ
รู้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหมแต่ขอลองไปดูแล้วกันเพราะว่าดูจากช่องพี่เพชรพี่หญิงเพชรพี่แฟงน้องพิมพ์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่แต่เรายังไม่เห็นไงว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรพี่ๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป
เสียงเหมือนกันลุงเลยอ่ะ
เสียงใครอ่ะ
เสียงเหมือนกันลุงเลย
นี่คือ เสียงใครตะโกนไม่รู้นะคะทุกคน น่าจะเสียงตาลุงที่แสงเดือนบอกเมื่อกี้นะ
อันนี้เราเราเปลี่ยนเส้นทางมาใหม่นะ
อืม
เรามาทางอีกทางนะพี่ๆไม่ใช่ทางเดิมนะ
ใช่อันนี้เรามาเส้นทางใหม่นะ
เพราะว่าถ้าเรามาทางเดิม ถ้าเรามาทางเดิมเนี่ยเขาอาจจะรู้ว่าเรามา ได้เราก็เลยขอเปลี่ยน เส้นทางเดิมดีกว่า เขาปลูกพืชผักผลไม้เยอะมากเลยนะ
ใช่ แต่เราเข้าใกล้เขาได้ไหม
เราอย่าดีกว่า เราแอบดูห่างๆดีกว่าเพราะเรามาแค่สองคน แล้วเราก็ไม่มีอะไร
กลัวลื่นนะ
เดินดีๆนะ มีผลไม้ มีผักได้ด้วยนะ อืม ปลูกพริกหรือว่าเขาแบบ
เราต้องค่อยๆลงนะคะ ไม่งั้นถลายลื่นเลย
ได้ยินเสียงคนคุยกัน
อะไรนะ
ได้ยินเสียงคนคุยกัน
ได้ยินเสียงคนคุยกัน ใครอะ มีคนมาหาเขาหรือเปล่า
เสียงในกระต๊อบตะลุงอะตะหวาน ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครนะ
เราเข้าไปดูใกล้ๆไหม
เดี๋ยวเขาจะเห็นเราเลยเขาจะไปดูใกล้ เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ก่อน ดูอยู่ห่างๆเพราะเสียงที่เราได้ยินเราก็ไม่แน่ใจว่า แต่เขาพูดภาษากะเหรี่ยงนะ
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
พูดภาษากะเหรี่ยง เหมือนเขาพูดทำนองแบบว่า ถ้าถ้าไม่กินเดี๋ยวจะกินนะ เขากินอะไรสักอย่างไหมพี่ ไม่รู้ว่าเขาทำพิธีอะไรหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าถ้าไม่กินเดี๋ยวจะกินนะ เสียงดังมาก เสียงหลายคนนะไม่ใช่คนเดียวนะ หรือว่าเขากำลังทำ
เขากำลังทำอะไรอยู่
พิธีกรรมอะไรบางอย่าง หรือว่ามีมีคนมาหาเขาแล้วก็มาทำพิธีอะไรหรือเปล่า
น่าจะ
เดี๋ยวเราอยู่ห่างๆก่อนนะ เราอย่าเพิ่งเข้าไป เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่ พี่เหมือนกับว่า เหมือนคล้ายๆกับมีคนมาทำพิธีอะไรกับเขาอะเนาะ ฟังจากเสียงที่เขาพูดแล้วนะ
อืม
ที่เขาพูดคุยกันนะ
เสียงมันมีกี่คนนะสามคนไหมหรือว่าสองคน
ใช่สามหรือสี่นี่แหละ เหมือนเขามาทำพิธีอะไรบางอย่าง เหมือนเขาให้กินน้ำอะไรสักอย่างเนาะ ฟังจากเสียงที่เขาพูดเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเราลองเดินไปดูใกล้ๆดู ไป
มีคนเรียก
มีคนเรียกมีเสียงผู้หญิงนะ
เสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย
ที่ตะโกนเรียกมาเป็นเสียงนี่ตะวันเห็นตะลุงไหม
อะไรนะ
พี่เห็นตะลุงไหม ไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะ นี่นี่นี่
เห็นป่ะ ไม่เห็น
ตะวันเห็นไหม
ไม่เห็นยังไม่เห็น
นี่พี่พี่
อ๋ออยู่นู่นแต่ต้องซูมข้าวนะ
ใช่ พี่เห็นไหม
พี่ๆน่าจะยังไม่เห็น
เหมือนมีคนมาหาเขาจริงๆด้วยแล้วเสียงพูดคุยเสียงดังมาก
เดี๋ยวเราจะพาดู
เหมือนมาทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างพี่เห็นไหมเราไม่ได้เข้าไปหาเขานะ
ฝั่งนี้นะคะ นี่นะ
เราไม่กล้าเข้าไปนะคะ ดูจากคลิปพี่ๆหลายช่องแล้ว เราไม่กล้าเข้าไปเนาะตะวันเนาะ
นี่ค่ะพี่ๆคงจะอาจอาจจะไม่ชัดนะคะ
อยู่ตรงนี้ดีกว่า เขาเห็นแล้วหรือเปล่านะ
นี่นี่นี่ เพราะว่าเราอยู่ไกลมาก
ใช่เราอยู่ไกลเราอยู่หลังกอไผ่นะเราซูมเข้าไปนะพี่พี่ ระวังนะระวังเขาเห็นเรานะ
เขากำลังทำอะไรอยู่อะ
ไม่รู้
เมื่อกี้มีมีเสียงพูดหลายคน มีเหมือนมีคนอยู่กันหลายคนเลยนะ แต่ตอนนี้คือเจอเขาคนเดียว
เหมือนเขากำลังจะ ตามหมากหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ยตะวันเขามองมา เขาเห็นแล้วนะ เหมือนเขาเห็น
เรา หลบอยู่ตรงนี้ดีกว่า
เขาไม่ใส่เสื้อเนาะ
ใช่ ไม่ใส่เสื้อ
เขาอยู่แบบไม่ใส่เสื้อ เขามองมาหรือเปล่า น่ากลัว
พี่ๆจะดูใกล้ๆนี่ค่ะ
เห็นไหม
นี่นะคะ แต่แอบดูเขาอยู่ตรงนี้ก็พอ ไม่กล้าเข้าใกล้เนาะ กลัวอันตราย
เมื่อกี้เสียงเยอะมากเลยนะตะหวาน
ใช่ เสียงมันมีหลายคนเลย
พอเราเดินมาถ่ายเนี่ยเสียงเงียบแล้วนะ
ใช่
หรือว่าเขารู้ว่าเรามา
นั่นน่ะสิ
เหมือนเมื่อกี้คำได้จับใจความได้ว่าเหมือน
เขา
เขาอะกำลังทำพิธีอะไรกัน
ได้ยินหรือเปล่า อืม
แล้วพอเราเดินมาเนี่ยคือเสียงเงียบเลยนะ
ใช่
เราเห็น
หายไปเลย เหลือตัวคนเดียว เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนหลายคนมาก
เสียงเยอะมากพอเราเดินมาคือเสียงเงียบเลยนะ
แสงเดือนก็เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วนะ เดี๋ยวเราลอง ไปแอบดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ที่ทำไมไม่เห็น มืดมากตะหวานพอเราเดินเข้ามาแล้วทำไมมันมืดจังอะ
อืม ไม่เห็นเลยนะ
ที่เขาอยู่อะมันมืดมาก พี่เห็นไหม
ไม่มีไฟเลยมืดตึ๊บเลย
ใช่
เขาอยู่หรือเปล่า
เสียงมีเสียงตามหมากอยู่อะ ทำไมเราเดินเข้ามาใกล้แล้วมันมืดขนาดเนี้ยในกระต๊อบเขาอะ
ใช่ มองไม่เห็นเลยนะ มองไม่เห็นเขาเลย
ตอนเราอยู่ไกลๆยังเห็นเลยเนาะ
ใช่ หายเลย พี่พี่ เอฟ ซี มีใครมองเห็นไหมคะ อันนี้หวานก็ซูมแล้วนะ
ตอนนี้ก็คือ เห็นแต่ขานะ
ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ
นี่นี่นี่ เห็นแต่ขานะพี่พี่ พี่เห็นไหม อืม
เจอไหมคะ ขนาดซูมขนาดนี้ยังมองไม่เห็นเลยนะ
ใช่ โหมืดมาก เราจะไม่ขอ อนุญาตเข้าไปทักเขานะเพราะเห็นหลายๆช่องมาค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่ เฮ้ย เสียงของมี
เสียง เขากำลังตามล่าอยู่หรือเปล่า เขาจะมาตามล่าเราไหม
ตะวันตะวันระวังนะเสียงขอมีดนะ เสียงขอมีด
ไหนนะคะ ดู มองไม่เห็นอะไรเลยนะ
โหมืดมาก มองไม่เห็น
ไม่เจอเลย
ไม่เห็นไหม
มืดตึ๊บเลย
เขาอยู่ในกระต๊อบแบบมืดๆอ่ะ เฮ้ย เขาเริ่มไอ้นี่แรงขึ้นนะเหมือนเขาทุบเริ่มแรงขึ้นนะตะวันระวังระวัง
อืม ไปไหนอะ
สะดุด ระวัง
นี่นะ มองไม่เห็นเดี๋ยววาวันจะลอง พาไปอีกด้านหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือน้ำพริกที่ตาลุงคนนั้นเขากินนะคะแถวบ้านเราจะไม่มีปลูกเลยนะคะน้ำพริกแบบนี้ มันคือน้ำพริกอะไรอะพริกอะไรมันมีพิษไหมพริกพวกนี้
เขาปลูกเอาไว้นะอย่าไปกินมั่วซั่วนะ
เราก็ไม่กล้ากินนะว่า
สีม่วง
ไม่รู้ว่า มันมีพิษหรือเปล่านะ
มันเป็นของตาลุงหรือเปล่า แล้วก็ไม่กล้าเด็ดมั่วซั่วนะแต่คือเขาปลูกพืชผักไว้เยอะมาก
อืม
ไม่รู้ว่า เอาง่ายๆเขาปลูกไว้ล่อคนหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ล่อให้คนมาเด็ดแล้วก็
ไม่รู้ว่าล่อคนเข้ามาเด็ดหรือเปล่านะ
ทำ เพราะว่าเขาชอบปลูกผัก
เอาเสียงตามเงียบเลยนะ อ่ะเริ่มมีเสียงละ เดี๋ยวว่าวันให้ดู โอ้วัน มาส่องทางนี้นะคะ ไม่รู้ว่า พี่ๆจะมองเห็นไหมนะ อันนี้ก็คือมืดมากเลยนะ ว่าวันเห็นอยู่นะเห็นจางๆแต่ไม่รู้ว่า พี่ๆเจอไหมนะคะ นี่นะคะ พี่ๆเห็นไหมคะ มือวาหวานอาจจะไม่นิ่งนะคะทุกคน แต่เจอเขาจางๆนะคะ มืดตึ๊บเลยนะคะข้างล่าง เดี๋ยวเราจะไปดูแสงเดือนนะคะ ว่า แสงเดือนอยู่ฝั่งนู้นแสงเดือนจะมองเห็นไหมนะ
เขาทำอะไรไหม เหมือนเขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่ามา
เหรอ
เขาเปลี่ยนท่านั่งแล้วนี่เหมือนเขา มองเราอยู่หรือว่าสังเกตเราอยู่หรือเปล่าไม่รู้
ตรงนี้เราจะมองชัดกว่าใช่ไหม
เห็นไหม
เอฟสอง
เหมือนเขาแบบ เห็นเราหรือว่า เหมือนเขาเริ่มเห็นเรามั้ง
นี่นะคะ ไปเจอแล้ว เรามาตรงนี้เราจะเห็นชัดกว่าตอนเราเข้าไปใกล้ๆนะ
ใช่ใช่
ตอนเราเข้าไปใกล้ๆเราจะไม่เจอนะคะ อืม
เราเราจะดูแล้วก็สังเกตพฤติกรรมเขานะว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
คือตอนนี้ก็คือ
คือตาลุงเขาอยู่คนเดียวใช่ไหมเขาไม่มีครอบครัวใช่ไหม
ใช่โอ้ยเมื่อกี้เราเดินมาได้ยินเสียงคนเยอะมากเห็นไหม
ใช่
แต่พอเราเดินมาถึงเนี่ยไม่เห็นใครนะเห็นแต่ตาลุงนะ คือแล้วเสียงก็เงียบไปเลย
ใช่ ใช่ คือหายไปเลยนะ คนที่มาหาเขาหรือว่ายังไง
ใช่
ที่ทำพิธีเมื่อกี้
แล้วไม่เห็นใครเดินออกมานะ
ใช่
เฮ้ยมีน้องหมาน้องหมาเขาหรือเปล่านะตะวัน
ไม่รู้เหมือนกัน
น้องหมาเขาหรือเปล่านะ
ใช่ไหม เดี๋ยวหมาเขามาดมกลิ่นแล้วเขาจะไป
ใช่ใช่
หาเจ้าของไหมเนี่ย
หมาเขาหรือเปล่า
เดือน อืมอืม แต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรเรานะ ไม่รู้มันเห็นเราเปล่า
เฮ้ยไม่แน่เป็นเจ้าของเขาน่ะ
นะนะ เจ้าของเขาเอ็ดแล้วนะ
เฮ้ยตะวันเขาทำท่าอะไรนะ ตะวันเห็นไหม
เฮ้ยเขาจะลุกมาหาเราหรือเปล่า
เขาไปไหนแล้ว เขาลุกไปไหนแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยเขามาเนี่ย
ตะวัน เขาเดินมา
เธอขาทุย
อืม ระวังนะ เฮ้ยเขาหยิบหนังเขาหยิบหนังเขาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เมื่อกี้มี หนังติ๊ก
หนังกระติกหนังสติ๊ก ขึ้นมานะ
เขาจะยิงหมาใช่ไหม ไม่น่าจะเป็นหมาเขานะ
เฮ้ยตะวันเขาเดินมาแล้ว เฮ้ยพฤติกรรมแปลกๆ
อืม
เขายืนมองใช่ไหม
กลับกันไหม
อืม ระวังนะ ดูซิว่าเขาจะทำอะไร
เขายังไม่เห็นเราใช่ไหม
เดินมาแล้วตะวัน เดินไปไหนแล้ว
เขาไปไหนอ่ะ หายไปเลย
เดินหายไปแล้วอ่ะ
ทุกคน หายไปเลย
เขาเดินหายไปแล้ว
หายไปเลยค่ะ
เราว่าเราไม่ปลอดภัยละเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า นะ พี่เดี๋ยวหนูจะ ขอตัวกลับกันแล้ว เนาะเพราะถ้าเราอยู่ต่อ
เดี๋ยวกลับแล้ว
อาจจะไม่ปลอดภัยนะไปตะวัน
ไปกันละ
เรากลับกันดีกว่า
เดี๋ยวกลับกันแล้วนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ได้หายไปแล้วนะ
เดี๋ยวกลับกันเลย
อืม
น่ากลัวมาก
อืม
หายไปเลยนะคะ
อืม ในกระต๊อบก็ไม่เห็น ไม่รู้ว่าเขาแอบเราหรือเปล่า
นี่ ไม่มีเลยนะ หมาตัวนั้นก็เดินไปหามันแล้วนะ
ใช่ เดี๋ยว ขอตัวกลับกันดีกว่านะพี่พี่ เราว่าเราไม่อยู่ต่อแล้วไป
น่าจะไม่ปลอดภัยนะเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะพี่ๆ
ตะวันเดี๋ยวเรากลับกัน โอเค